บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้า ก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี ไคแหน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลี้ได้ส้นความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้หล้า ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แบ้น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้บ่ลืมพระคุณ ที่ท่านกรุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนแฟนขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งร้องไห้อยู่หลังเวที ว่าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่ามื้อนี้ จบดราม่ามื้อนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่ามื้อนี้ โอกาสหน้าถ้ามีคงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเว็นจ้า โอ้ย เจ็บท้องพะนะ เพิ่นว่า เพลงอันที่เว้าไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงเด้พี่น้อง หลายๆคนอาจสิบ่ทันได้รู้จัก หลายๆคนอาจสิได้รู้จักแล้วสำหรับแฟนคลับของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี ของทางอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิรู้แล้วเนาะค่ะว่ามันคือเพลงอิหยัง มาเฉลยกันเลย คำที่เว้าไปเมื่อสักครู่นี้ทำนองที่เว้าเมื่อสักครู่นี้เป็นปลายปากกาของทางบอสโจยมนิลเพิ่นแต่งให้ลูกสาวเพิ่น นั่นก็คือเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยเนาะค่ะ อ่าคำร้องก็สิเลาะร้องโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวหลาของเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง หลายๆคนอาจสิบ่ทันได้รู้จักเนาะค่ะ แต่ว่าเพลงนี้นี่ เพิ่นปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วเด้ก็คือมื้อวานนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วอยู่ทางช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นปล่อยออกมาแล้วผู้ใดที่บ่ทันได้ไปเบิ่งฟ้าวไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าตัวอย่างสิม่วนส่ำใด อีหล่าได้ไปฟังแล้วมื้อวานนี้ เพิ่นปล่อยตัวอย่างออกมามื้อวานนี้อีหล่าไปฟังแล้ว ม่วนอีหลี ซึ่งกินใจกำลังสิให้นำพยาคำผานมาเอิ้นซะก่อน อีหล่าเป็นหยังพะนะ <laughs> มาเอิ้น เกือบมันไห้พี่น้อง คำร้องมือสักครู่นี้ก็เฮ็ดให้น้ำตาของแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนอาจสิน้ำตาไหลไปแล้ว พอมาใส่ทำนองเพลง ดนตรีจังสิแหมเอามาใส่กันอีกม่วนไปก่อนเก่า เฮ็ดให้เอิ้นว่า เห็นน้ำตาของ อุ๋งอิ๋งอีหลี เห็นได้เลยแบบเอิ้นว่ามันเป็นการพรรณนาประมาณนี้แหมแบบการเห็นภาพประมาณนี้แหมเห็นภาพขึ้นเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นไห้อีหลี เพิ่นต้องไห้ คันได้ร้องเพลงนี้เพิ่นไห้แท้ๆละ พอเพิ่นเอิ้นว่า เห็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเพิ่นลูกสาวหลาของเพิ่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เห็นดราม่าเพิ่นก็ทนบ่ไหวแล้ว พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็เลยแต่งเพลงนี้ซะเลยพะนะ แต่งจังใดมื้อหนึ่งพะนะ นอนแต่งหนังแต่งแต่งจังใดจนให้มันได้ม่วนขนาดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เป็นเอิ้นว่ามืออาชีพในการแต่งเพลงแต่ว่าเพิ่นคือแต่งได้มาม่วนขนาดนี้เพิ่นว่าฮู้บ่เป็นหยังเพิ่นบอกว่า ออกมาจากความรู้สึกข้างในออกมาจาก ความรู้สึกของพ่อที่มีต่อลูก เนาะค่ะ อันนี้ก็ถือว่า อ่าเป็นเพลงหนึ่ง ของอุ๋งอิ๋งที่ สิเป็นคนร้อง เพลงนี้นี่ ทุกคนรู้ไป ว่ามื้ออื่นนี่ เพิ่นสิปล่อยแล้ว เพิ่นสิปล่อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องปล่อยทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สามารถ ไปรอ ฟังรอติดตามรับชมรอแชร์รอดันซอยกันมื้ออื่นนี่สิปล่อยในเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือเวลาเก้านาฬิกาเนาะค่ะ กะ รอติดตามรับชมว่าสิเป็นจังได ผู้ใดที่ตั้งตารอคอยนี่ อีหล่าว่าอีหล่าต้องเป็นผู้ที่หนึ่งให้ได้ผู้ที่หนึ่งแบบว่าในการฟังให้ได้พะนะ กับทั้งพ่อใหญ่คำผานสิแข่งกันนะผู้ใดสิฟัง ได้ฟังก่อนหมู่เนาะค่ะ เห็นคำว่าอีหยังวะบ่ฮู้เป็นหยังพ่อใหญ่คำผานแล้วก็เลยคิดว่า คืออยากแต่งเพลงให้แท้น้อพะนะคืออยากแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแท้น้อพะนะ เพิ่นได้ยินคำว่าบ่ฮู้เป็นหยังเพิ่นก็เลยแต่งแต่งนั่งแต่งอยู่ซั่นล่ะ อีหล่าก็จักสิหัวหรือสิไห้ <laughs> ได้ยินพ่อใหญ่คำผานแล้วแต่งให้แล้ว ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้วันที่สิบแปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกทางบอสโจเพิ่นได้ออกมาประกาศว่าออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวทางแฟนเพจเพิ่นนั่นล่ะว่า มื้อนี้สิมีอ่า ออมแอม ปะทะกับครูโรมนะคะ ซึ่งสิเป็นการเอิ้นว่าหยังล่ะ ก่อนล่ำใส่แค้นพะนะเพิ่นว่า ซึ่งครูโรมนี่ก็คือคนที่สร้างช่องให้กับอีหลาสร้างช่องทางทำมาหากินสร้างช่อง YouTube ให้กับอีหลาเนาะค่ะกะเพิ่นเอิ่นว่ามีพระคุณสำหรับอีหลาแฮงเนาะค่ะที่เอิ่นว่ามอบเส้นทางให้กับเด็กน้อยคนนี้ได้แบบว่าได้มาบอกอยู่จั่งซี้ล่ะได้มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังอยู่จั่งซี้ล่ะครูโรมบุรพานี่เพิ่นเอิ่นว่า ดีมีพระคุณกับอีหลาแฮงเนาะค่ะกะมื้อนี้ก็สิมีการเอิ่นว่าหยังล่ะอ่าลำลำกลอนใส่แคนระหว่างออมแอมเพชรบ้านแพงปะทะกับครูโรมเนาะค่ะมื้อนี้ก็สามารถติดตามรับชมได้สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่สามารถเดินทางไปได้ก็เอิ่นว่าหยังล่ะสิมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้คือเก่าระหว่างวันที่สิบแปดพฤษภาคมก็คือมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้คืนนี้ถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเป็นเวลาห้าวันห้าวันนี้คือในราคาสามร้อยหกสิบบาทคุ้มกับคุ้มบ่เปลืองน้ำมันอีกได้เบิ่งบรรยากาศเหมือนกับไปเบิ่งอยู่ทางด้านหน้าเวทีอาจสิแบบว่าทางด้านหน้าเวทีดีเอิ้นว่าหยังล่ะอาจสิคนหลายแออัดคนมันหลายอีหลีทางหน้าฮ้านจั่งซี้อาจสิแบบว่าเข้าถึงเข้าถึงตัวยากจั่งซี้แหมก็สามารถเบิ่งทางไลฟ์สดกลุ่มปิดได้ก็เอิ้นว่าส่ำเฮาเบิ่งอยู่ทางด้านหน้าเวทีสามร้อยหกสิบบาทคุ้มกับคุ้มคุ้มอีหลีคุ้มแฮงอีหล่ายืนยันว่าคุ้มแฮงมื้อนี้นี่สิเป็นจั่งใดระหว่างออมแอมปะทะครูโรมเนาะค่ะต้องม่วนแท้ๆเห็นทางอ่าเอิ้นว่าหยังล่ะลีลาการฟ้อนของออมแอมแล้วเป็นตาม่วนฟ้อนบัดนี้สิฟ้อนใส่แคนบัดนี้คือสิเป็นตาม่วนบวกกับการร้องไปนำสิเป็นจั่งใดเพิ่นสิรับสถานการณ์ได้บ่สำหรับออมแอมครูโรมเพิ่นเพิ่นทดสอบมาแล้วเด้ว่าคันเป่าแคนขึ้นนี่เพิ่นสิฟ้อนใส่บ่พะนะฟ้อนใส่อีหลีพี่น้องมื้อคืนนี้ฟ้อนใส่อีหลีนะคะก็เอิ้นว่ามันก็เอิ้นว่าเป็นจิตวิญญาณของเพิ่นอยู่แล้วสำหรับออมแอมเพชรบ้านแพงเพิ่นนี่ใส่สูทแต่ละมื้อนี่สิบ่ซ้ำกันเด้สังเกตบ่แต่ละมื้อนี่สิบ่ซ้ำกันสิมีสูทต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าแปลกตาอยู่ซุมื้อสูทเพิ่นงามซุมื้อทรงผมก็เปลี่ยนไปซุมื้อ เพิ่นแบบว่าอยากให้ อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่ารอติดตามว่ามื้อนี้เพิ่นสิใส่ชุดอีหยังนอมื้อนี้เพิ่นสิแต่งตัวจั่งใดเพิ่นสิมี ชุดผ้าไหมอีหยังที่เพิ่นสิใส่ในมื้อนี้เพิ่นก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ลุ้นคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ รอติดตามรับชม ทางอ่า YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าก็คือเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้มื้ออื่นอีหลากับพ่อใหญ่คำผานสิแชร์สิดันเต็มที่เด้ทางแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คันเป็นแฟนคลับอีหลี ก็ต้องแชร์ต้องดันซอยกัน ให้มันถึง สามล้านสี่ล้านไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เชื่อว่าต้องม่วนแท้ๆเพลงนี้การันตีเลยเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้อีหลาก็ขอจบการรายงานเพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะสำหรับคำเว้าใดวาจาใดที่บ่ทันได้สุภาพหรือว่าบ่ทันได้คล่องเนาะค่ะก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ติเตือนเป็นกำลังใจให้คือเก่า อีหลาก็สิเอาคำที่ ทุกคนมาเม่นนี่ไปปรับปรุงพัฒนาเจ้าของให้ อ่า สมบูรณ์แบบที่สุดเนาะค่ะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่กำลังเปิดสร้างรายได้เนาะค่ะก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่ กดแชร์ได้กดแชร์เนาะค่ะ <laughs> สำหรับมื้อนี้อีหลาก็ขอจบการรายงานเพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะสิมีเรื่องราวอีหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมก็รอ ติดตามกดกระดิ่งได้เลยมื้อนี้อีหลาขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ